อันนี้เขาเรียกว่ายักษ์คูเคยทานไหมลูกเคยทานไหมครับเคยนะครับเวลากินนี่กินช้าๆอย่างนี้นะดู ของจริงนะของจริงไม่ได้ของเก๊ อ่ะ เอายักษ์คูใส่ไปในกล่อง อันนี้คือกล่องใช่ไหมครับ อาจารย์เอายักษ์คูใส่ไปในกล่อง ยังมีอยู่นะ ดู อาจารย์จะหมุนกล่องนะเอายัง หนึ่ง สอง สาม สี่เอา ยักษ์คูยังอยู่ งงไหมครับ งงไหมครับ อ่ะดู อ่ะเมื่อกี้เห็นไหมเห็นโอเค อันนี้เป็นเน็กไท สุดยอดเจอสาวๆเฮ้ยว้าวเจอคนแก่ ว้าว งงงงไอตัวเล็กงง อันนี้เป็นเหรียญ5สวัสดีครับตอนนี้กำลังอยู่ตลาดนัดจตุจักรโครงการ15ถนนคนเดิน เห็นเหรียญแหว่งไหมลูก เป่า พูบมา งงนะสิงงนะสิ งงนะสิ อันนี้เขาเรียก spinner มีแสง ว้าว ตัวนี้สุดยอด แต่สู้ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้เรียกว่ากงจักรนรก ฮึบ เจ๋งกว่ากงจักรนรกตัวนี้สุดยอด ฮึบอันใหญ่อันใหญ่อ่ะดูเน็กไทใหม่ ฮึบ ลองเอาไปทำเล่นดูลูกหนึ่งสองเฮ้ย ว้าว อ่ะเดี๋ยวไปใกล้ๆเด็กๆหน่อยไปทำใกล้ๆเด็กๆหน่อย โอเค โอเคอ่ะ bye bye แล้ว bye bye อ่ะ มา โอเคทำใกล้ๆเด็กๆดูสิดูสิ finger one two and three เฮ้ย ว้าว see again see see one two ว้าวว้าว see ว้าว ว้าว โอเค <laughs> เล่นให้เด็กๆดูหน่อย เล่นให้เด็กๆดู วันนี้ฝนตก วันนี้ฝนตก มาดูเราตัวนี้ดีกว่า ดูดิ อันนี้เป็นกล่อง เอายาคูใส่ไปในกล่อง ดูดีๆนะครับ ใส่เข้าไปในกล่อง แล้วหมุน 4 ที เพราะมันมี 4 ด้าน ถูกไหมครับ 1 2 3 แล้ว 4 ว้าว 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 โอเค ดูดีๆ เอานมใส่ทีหนึ่ง หมุน 4 ที 1 1 โอ้หมุนไม่ได้แล้วเว้ย เกิดอุบัติเหตุหมุนไม่ได้ เดี๋ยวพัง งั้นกินยักษ์คูก่อน โอเค วันนี้แค่นี้ก่อน ฝนมันตกเลอะเทอะ สวัสดีครับ